กลับมา ลองยกมาจังหวะนี้อ้าวจับไม่ดีแล้วตวัดยิงลูกนี้โอ้โห
เอาโอ้โห ต้องบอกว่างามหยดเลยครับลูกนี้ โอ้โห
นี่ครับ
อื้อหือ
จังหวะพลิกเสร็จแล้ว คืนกลับมาแล้วยกมาบอลตกพื้นแล้วตวัดนี่วอลเล่ยิงสวยเลยครับหมด
โอ้โห นึกว่าเป็นตะกร้อครับเนี่ย กระโดดฟาดหน้าเน็ตเนี่ย โอ้โห ดูครับ
โอ้
โอ้โห
แล้ว
มาจังหวะนี้หน้ากรอบเขตโทษให้มันเข้าขวาแล้วไหลมาทางด้านขวาแล้วก็ยิงด้วยขวาแล้วก็เขี่ยบอลเข้าไปครับแม่จังหวะนี้เนี่ยเนาวพันธ์ครับ โอ้โห ยิง
โอ้เป็นหมายเลขสิบครับ
เหมือนว่าจะจ่ายมา
เป็นหมายเลขสิบครับรัฐพงษ์พรหมลาครับเขี่ยบอลสกัดไม่ขาดเท่าไหร่ตั้งมาให้สวนป่าขจรยกมาทางด้านขวา
เอา เออ โอ้โหแล้วยกมา
แล้วเข้าซ้ายจะลองยิงลูกนี้สามศูนย์ครับ
เรียบร้อยเลยครับมา โอ้โห นะครับ
นี่ครับ จังหวะแตะเข้าซ้ายกระชากหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้นี่เสียบใต้คานครับ หมดสิทธิ์รับครับคมกฤษสาผู้งาม
ก็จริงๆครับ
ครับ
ก็ถ้าอายุอย่างนี้นะครับ ยังเล่นได้อยู่ ยิงด้วยขวาลูกนี้ โอ้โห เข้าไปเฉยเลยครับ ยัดเสาแรกเลย เจ้าลีโอพุ่งครับ แต่ไม่ทันครับ
ดูครับจังหวะนี้แตะมาแล้วลองยิงยัดเสาแรกนี่คือจริงๆลีโอก็อยู่ตรงเสาแรกอยู่แล้วครับแต่
เนี่ย อื้อฮือ
โอ้ยิงจังหวะนี้นี่เบียดมาเลยครับแล้วเสียบอลให้กับสวนป่าเขาชะอางขึ้นมาทางด้านขวาแล้วจะตั้งป้อมเลือกตัดสินใจจ่ายมาแล้วก็หมดสิทธิ์รับแล้วครับยิงลูกนี้
โอ้โห
การจ่ายบอลของสาริศครับและคนที่เข้าฮอตนี่เป็นรัฐพงษ์พรหมลาครับ แฮตทริกครับ
ทำอะไรไม่ได้สาดออกมาแล้วยังไงครับแม่แล้วจังหวะหลุดเดียวแล้วครับ
เอาละครับ
ยังไงครับ
แล้ว ยกมาโอ้โห
โอ้โห โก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 
ซื้อ
นี่ครับหลุดเดี่ยวมาจังหวะนี้เลือกที่จะชิปบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูครับ
โอ้แล้ว
โอ้
ต้องบอกว่าเยือกเย็นจริงๆครับจังหวะ ชิปข้ามหัวสุดพิเศษครับ เออ
โอ้แล้วมันจ่อๆครับ โอ้โห แล้วโดนไปอีกประตูเลยครับ โอ้โหหมดแต่บุกเพลินครับ
จังหวะนี้เนี่ยชิงกันในจังหวะนี้กรอบเขตโทษคืนกลับมาแล้วก็ลองยิงด้วยซ้ายครับลูกยิงของสุเมธสุกเกษมครับ
ครับ มาบุกอีกแล้ว
นี่ครับ
แล้วก็
มาอีกที
โอ้โห
แล้วจังหวะนี้หลุดมาแล้ววิโรจน์หลุดตำแหน่งแล้วก็เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห
เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับเป็นไปได้
ผม <laughs> เล่นไม่ได้แล้วส่งมา
เออ
เอาครับดูจังหวะนี้ก่อนครับ
นี่ครับ
แล้วก็หลุดหลุดตำแหน่งไปแล้วก็ยิงนิ่มๆเลยครับ